อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ ก็หลายๆคนก็จะใช้วิธีเก่าๆนะครับ การตอกลูกปืนแคมตอนเอ่อตอนเอาออกก็อาจจะค้อนตอกนะครับ อันนี้ก็แคมใหม่เลยครับ อ่านี่แคมใหม่เลยนะครับ นี่ก็ลูกปืนเบิกแท้ศูนย์ยามาฮ่านะครับ แท้ศูนย์ยามาฮ่าอันนี้ก็แคมใหม่ ลูกปืนใหม่ บางคนก็จะใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็ใช้วิธีค้อนตอกลงไปหาอะไรรองข้างล่าง ก็ไม่ต่างกับวิธีที่ผมใช้อันนี้นะครับ แต่ว่าการต่อนะครับ ถ้าเราต่อไม่ตรงนะครับ มันก็จะเสียศูนย์นะครับ แต่ถ้าเราอัดอย่างนี้นะครับพี่นะครับ ถ้าเราอัดอย่างนี้นะครับ มันก็จะค่อยๆลงเนี่ยครับ ก็จะเข้าง่ายๆ เนียนๆเลยครับ ลูกปืนก็จะไม่ช้ำอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ลื่นๆ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการเอาออกของผมก็อัดออกนะครับ ก็อัดออกลงไป ใช้ตัวแม่แรงกดนะครับ แต่บางที่เขาก็จะใช้ค้อน ค้อนอย่างเงี้ย ปอกปอกปอกสังเกตนะตัวนี้มันก็จะบาน บางบางบางอันนะครับ แคมเก่าๆของผมที่อยู่ร้านเก่านะ ตัวนี้ของลูกค้าบางที ไม่รู้ทำที่ไหนมา ตัวนี้บุบ ยุบลงไปเลย ก็ ลองหาร้านที่มีเครื่องมือ มาตรฐานนะครับ ใช้ดูนะครับ ก็ จะดีกว่างานจะ ไม่เสี่ยงครับ ดูครับ อ่า นะครับ เรื่อยๆเลย ประมาณนี้ครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านแปดแปดคนทำป้ายนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนสติกเกอร์ให้ร้านอู่ช่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ